โดนปลาครับ มาแล้ว ปลาค่อขึ้นครับ เขียดครับผม ยามเบ็ดมาสี่หลังได้สามตัวแล้วครับ ครับผม ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มครับ เดี๋ยวจีออกไปยามเบ็ดกันแล้วครับ 3 ทุ่ม 59 นาที ยามเบ็ดรอบแรกตอน 4 ทุ่ม เป็นจังใดครับ สิเป็นจังใด สิหมานนะมื้อนี้ กินข้าวอิ่มๆ แล้วออกไปยามเบ็ด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ เดี๋ยวอยู่ท้ายมึงเป็นระยะระยะครับผม ผมเสียบเหียเขียดแล้วก็เหียไส้เดือนไว้ สลับกันครับ โอ้ หลังแรกเขียดยังเหมือนเดิมเลยครับ หลังที่สอง โดนปลาครับ มาแล้ว ตัวแรกนะครับ ของยามรอบแรก นี่ตัวแล้วครับผม เอ้ย ปลาค่อครับ ใส่ดำมีดครับผม สวยๆ อยู่ครับ เดี๋ยวปลดกันเลย สวยงามครับผม ปลาค่อ ปลาค่อ กินเหียเขียดครับ เหียเขียด ตัวแรกครับ ใส่ถุงปุ๋ย เหียนเหมือนนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือน ตัวแรกนะครับ ตัวแรกของเราของรอบแรกครับ ไปกันต่อครับผม เฮ้ยตัวนี้มีลุ้นครับ เฮ้ยปลาอะไรครับ ต่อเนื่องเลยครับ อันที่สามปลาคอกันครับ กินเหี้ยเขียดครับผม ปัดปลาคอกัน ครับปลาคอครับ โอ้หมานครับหมาน สองแล้วครับตัวที่สองแล้ว ตัวนี้ไซส์ก็ใหญ่ก็บ้างครับ กินเหยื่อเขือดเหมือนกัน โอเคครับปลดครับ ปลดยากเลย ครับตัวที่สอง ใส่ถุง เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือน เสียดายให้เขียดไม่น้อยครับผม เสียดายเหยื่อเขียดไม่น้อย กันไปเรื่อยๆครับผม ไปต่อครับ เสร็จแล้ว สองแล้วสามหลังติดสองแล้วครับเฮ้ยตัวนี้โอ้ ต่อเนื่องเลยครับ ต่อเนื่องเลย ตัวนี้ติดปลาเขา โอ้ โอ้ อยู่บนโอ้ เดี๋ยวก็ต้อง ลงก็ค่อยครับ โอ้ โอ้ พยายามอย่าให้เขาเสียหายนะครับ เขากำลังจะได้เกี่ยว อย่ารุดเด้อ จับเอาปลาก่อนครับ ติดดีครับ ใส่ใหญ่ซะด้วย ไม่ให้เขาก็เสียหายครับ ลงมาค่อย ได้แล้วครับ ตัวที่สามครับยามเบ็ดสี่หลัง นี่ครับ ตัวที่สาม มาแล้ว กินลึกอยู่ ปวดไม่ออกเลย ตัวที่สาม ใส่ถุงครับ ไม่มีหมวงไม่มีของก็เขา ใส่ถุงครับผม ตัวที่สาม เกี่ยวเหยื่อสีแดงครับเขียดมด โอ้มีเขียด เขียดนี่มันเลยเนาะ มีเขียดนี่มันเลยครับ แต่กับไม่แน่ครับเนี่ยไข่เดียงกับอาทิตย์ ได้หลายครับ มีรุ่นเหมือนกันใส่หมวกเก้านี่แหละ โอเคครับไปต่อครับ เมื่อกี้ สามตัวติดเลยครับ หมานครับ สามหลังแรกสี่ เอ้ยหลังที่สี่ ยามเห็นว่าสี่หลังที่สามตัวแล้วครับ จังๆ ไปต่อครับ โอ้โหหลังนี้เขียดหายครับ หลังนี้หล่อนครับเขียดหายเลย ไปต่อครับ เฮ้ยหลังนี้มีลุ้นครับ ปลาอีกแล้ว ทำไมมีขาวๆ โอ้โหปลากินงูเอ้ยงูกินปลา งูตัวมันเริ่มเลย งูกินปลาครับปลากินเขียดงูกินปลาต่อ รุดไปแล้วงูรุดแล้ว เดี๋ยวแต่ปลาครับ นี่ครับ ปลา โอ้ นี่ครับ ใส่เหี้ย โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับ โอ้หลังนี้ก็โดนแล้วครับ โอ้ ปลาตัวเล็กครับตัวนี้ ตายตุยครับ นี่ครับปลาช่อน ยังไม่ตุยยังไม่ตุย ยังนั่นอยู่ พงาบพงาบอยู่ครับ ใส่ถุงครับ เฮียเขียดได้งานได้การอยู่ ได้การอยู่ครับเฮียเขียดได้การอยู่ แต่เสียดายครับเขียดเบิดก่อน แต่ว่าเนี่ยกันนะเฮียขี้เดียนอาจจะได้ครับ เฮียขี้ไก่เดียนอาจจะได้ผล ไปต่อครับ สี่ห้าตัวเรียงกัน ห้าตัวเรียงกันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนอีกแล้ว มีอาการครับ แต่คือไม่เห็นตัว โอ้โอ้ ได้ตัวครับ ตายครับ ตุยครับ ติดนานตุยเลย กินข้าวโดนพดครับ เฮ้อ โอเค ถือว่าได้ตัวครับนับแต้มครับ6แล้วครับ ยามเบ็ด8หลัง9หลัง ได้6ตัวครับ ต้องขยับเบ็ดลงครับเพราะว่าใช้เงี้ยกี่เดือน ไปกันต่อครับ อุ้ยอันนี้มีอาการอีกแล้วครับโอ้โห ปลาอะไรเนาะ <coughs> อันนี้เป็นช่อนครับ พอเฮียเขียดเนาะ <coughs> อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับ ไม่หลุดเด้อ โอเค ขึ้นแล้วครับขึ้นฟังแล้ว สีใหญ่ครับผม ใหญ่กว่าทุกตัวที่ได้มาเลย หาขีดน่าจะได้ นี่ครับ โอ้สวยสวย สวยเลย โอ้ ถือว่าหมานเลย ไม้นี่ ใส่ถุงครับ โอ้ เสียดายเหยื่อเขียดเนาะ เหี้ยเขียดนะ เสียดายแต่ว่า เขียดผมไต่มันน้อยพอครับ ต้องที่เสียบขี้กระเดียนครับ ลองลุ้นมึงขี้เดียนมันคือปะ ยามมาตั้งที่ถึงไหนนะครับ เพิ่งได้ประมาณ 10 หลัง ช่วงนี้ปลากินดีครับ เบิ่งกันยาวๆเลยเด้อ โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้ มัน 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 โอ้ นี่มันแฮงครับ เนี่ยครับ อุ้ย ใกล้หลุดแล้ว โอ้โห โอ้โห หลุด โอ้ หลุด โอ้ หลุดมือครับ โอ้ เสียดาย มันติดมินๆครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย โตกับบ่ใหญ่หรอกครับ แต่เสียดายครับ โอ้โห จับบ่อยู่ครับ มันมื่น